กันที่จังหวัดลำปางค่ะ ประชาชนชาวจังหวัดลำปางค่ะใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus วันแรก ร้านข้าวมันไก่ออมสินค่ะยอดขายพุ่ง 2 เท่า บรรยากาศการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus วันแรกในพื้นที่จังหวัดลำปางค่ะ โดยเฉพาะที่ร้านข้าวมันไก่ออมสิน เขตเทศบาลนครลำปาง ตั้งแต่ช่วงเช้าเวลา 6 นาฬิกาค่ะ พบว่ามีประชาชนจำนวนมากออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคัก ร้านข้าวมันไก่ออมสินค่ะ ซึ่งเป็นร้านชื่อดังในตัวเมืองลำปาง เปิดขายข้าวมันไก่ในราคาเริ่มต้นเพียงธรรมดาค่ะ จานละ 40 พิเศษจานละ 50 บาท มีทั้งข้าวมันไก่ต้ม ข้าวมันไก่ทอด เมื่อใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus ค่ะ เหลือจ่ายเพียง 20 บาท ทำให้มีลูกค้าเข้าคิวต่อแถวสแกนจ่ายผ่านแอปเป๋าตังกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
คุณโซดาเจ้าของร้านเปิดเผยว่าปกติขายหมดภายในเวลาไม่นานอยู่แล้ว แต่วันนี้เตรียมข้าวและไก่เพิ่มเป็น2เท่า เพราะคาดว่ายอดขายจะเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากลูกค้ารู้สึกว่าคุ้มค่า จ่ายเพียงครึ่งเดียวแต่ก็อิ่มเต็มที่ บรรยากาศโดยรอบร้านเป็นไปอย่างคึกคัก สะท้อนให้เห็นว่าโครงการคนละครึ่ง plus ช่วยกระตุ้นการจับจ่ายในพื้นที่ได้จริง และสร้างรอยยิ้มให้กับทั้งผู้ค้าและผู้บริโภคในวันแรกของการเปิดใช้สิทธิ์ครับ
ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ช่วยกระตุ้น